ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งพริกนะฮะ นี้เราก็อยู่กันที่ อุทยานเขาใหญ่นะฮะ อยู่ในเกม
ประสาท
DayZ Stay Alone นั่นเอง
ลุก
แม่งแบ็กเมลเทนมาก
ไอ้ข้างหลังนี้ใช่ไหมที่พอหล่น
<laughs>
เพิ่งแนะนำไม่จบเลย เราก็รวมกลุ่มกันได้5คนนะครับก็มี ดังต่อไปนี้พูด
ใครวะ
พี่แหละ
<laughs> เออ
<laughs>
นี่ โอเคผมว่าอะไร
ก็มี แอดมินแก๊งพริกทั้งสามนะครับก็มีบิลเบลพอนะครับบีช็อคดิฟเฟนแล้วก็ไฮไลเซอร์
แบบ
แล้วผู้หญิงมันเขินนะหันหลัง
มีจัสเตียนด้วย
แล้วก็มีวันนี้มีจัสตินบีเบอร์มาด้วยนะฮะ
เออ
ผมก็ผู้ดำเนินรายการผมเองโอเคแล้ววันนี้เราจะมีต้นหนนำโดยแอด เบลนะครับแอดเบลจะไปที่ไหนกันครับวันนี้
จะไปเดี๋ยวเปิดแผนที่ดูจะไป Devil Castle ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
เ
ให้ไป Devil Castle ทางทิศ เดี๋ยวดูทิศก่อน
เรามากอดกันหน่อยไหมพี่นะ
ไม่ได้นะยังซิงอยู่นะห้าม
ให้ไปทางเวส ก็คือทางนี้
เฮ้ยเบลมีตลับแป้งด้วยอ่ะ
ขอแป้งเปล่า
ไม่ให้แป้งเลย
โอเคไปทางเวสทางนี้
นี่เราเป็นผู้หญิงคนเดียวนะฮะ กลัวจังเลยอ่ะอยู่ในหนุ่ม
เวลาทักทายทักไงหนุ่มๆเวลาเจอคน
เออทักทายหนุ่มๆยังไง
สวัสดีค่ะ
แปลกหน้าทักทายไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จังหยาบคายนี้ไปทันที
ไปเถอะ ดีตาอย่างนี้แหละอยู่เป็นที่
ไป ลุยเลยไหม
อืม
ดูเลยครับ
สักทีเถอะ
จ้ำเลยไหม
อ้าวหิวน้ำ
อะไรวะ
มันไม่ได้
มีบ่อนมีปั๊มน้ำแถวนี้ปะ
ไม่มีอ่ะ
พื้นที่แถบนี้ ยังไม่มีซอมบี้นะครับ แต่จะอุดมไปด้วยพืชผักนานาชนิดแล้วก็บักมากมาย
นักมวย
เมื่อกี้ พอก็เพิ่งตกปราสาทเขาพนมรุ้งไป
พี่ก็อย่าความเท็จไปพูดความจริงดิ
<laughs>
ยัง
เดี๋ยวพี่ได้ปืนลั่นใส่พง
ไม่รู้มันบั๊กจริงหรือเปล่ายังไม่มีใครกล้าขึ้นเลย
ก้าวขาผิดนะครับ
ฮะ
เหยียบบันไดไม้ร่วงมาเลย
ยังไม่มีใครกล้าขึ้นต่อไม่รู้บั๊กจริงเปล่า
ต้องให้จัดลอง
อ่ะลองขึ้นดิ
อืม
ให้ขึ้นเลย
อืมตามไปแล้วลงทัน
จานกระเป๋าแดง
ช่วงนี้ก็
เหมือนเจอถนนอะ เช็คแผนที่ก่อน
ถนน
ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะมีโรคระบาดมาในเมืองนะก็เลยทำให้ผู้คนเป็นซอมบี้กัน
อ๋อใช่
ก็
เราจะผ่านเมืองเมืองหนึ่งก่อนนะ
โอเค
ชื่อเมืองว่า
เออคัมเมง
โอ้อย่าให้กูอ่านเลย ชื่อเมืองว่า g r o s d r e n o
กาซิโน
อ๋อ จะโดของเปล่า
หรือว่าเราจะตรงไปปราสาทเลย
หาเสบียง
เฮ้ยข้างหลังใครหยุดนิ่ง
มีปืนก็ไม่ถือปืน
เราในพลังงานไงพี่
ศัตรูมาเนี่ยจะไม่พลังงานจะหมดกันอ่ะ
ต้นไม้
หายไปเลย
ศัตรูมาไม่เท่าไหร่ห่วงไอ้คนข้างหลังสุดนั่นน่ะ เอ้ยอยู่ไหนละอยู่คนที่สองแล้วเนี่ย
มีวิ่งแล้วกระโดดได้
ไอ้เหี้ยไม่ยิงเพื่อนก็โดนบักเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยกระต่ายกระต่าย เอาป่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยวิ่งตัดหน้าเลย
ชี้ผมยิงเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบไอ้พอจะยิง ไอ้เหี้ยนอนนอนไอ้พอจะยิง
ไหน ไหน
เหตุการณ์มีอยู่ว่าพี่บอกพี่พอเคยยิงพี่บิวตายไปนะครับ
ตายแล้วตายแล้ว
ไหน
ใครมีมีดอะมาหั่นเนื้อไปดิ
ไหนผมไม่เห็นกระต่ายเลย
ไหนวะ
อ้าวมันนิ่งอยู่ตรงเนี้ยตรงหน้ากูเนี่ย
ไม่มี
งั้นเดี๋ยวผมกินกระต่ายแป๊บนึงนะกินไหม
โม้เลย
เอาใครเตะกระต่ายเนี่ยใครเตะกระต่ายไปแล้ว
เห็นด้วยเหรอ
เออ
แม่งหลอก
เฮ้ยระวังท้องเสือนะพงษ์
นะ
พงมันกินอาหาร ไป
อ่านอ่านหมา
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยพลอยสัตว์เกือบแดกกูไอ้ที่
แม่ง
นี่ไง
ตดเกือบแตก เฮ้ยเจอท่อนซุงอ่ะ
นี่เป็น
เอาไปสร้างบ้านปะ
ไปไม่ใช่รัด
คนละเกม
ถุย
คนละเกม นี่ของปืนที่พอใช้ก็จะเป็นกระสุน 7.62 นะ
นี่เราจะแข่งโดดข้ามรั้วนะ
ไม่มีปะแน่นอน
เอาปะล่ะ
แต่กับชาวบ้าน
โดด ฟับ
ไปแล้วไปแล้วครับ
โอ้ โดดโดดไหมโดดเออเนี่ย
ไอ้เดี๋ยว
เอ้ยพี่จันตัวสองที
ไอ้เหี้ย ไม่มีใครยอมใครครับ
เฮ้ยทางขวามีม้านั่งด้วยเอ้ยไม่ใช่ม้านั่งนี่หว่าไอที่ป้อนอาหารสัตว์อะ
อันนี้แม่งโล่งนะ
ไหน
ป้อนอาหารบิวอะ
ว่าอาหารเบลนะ
มันมีทางให้เลยเนี่ยตรงนี้
เฮ้ยมึงจะพากูไปไหนกูเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยพาเข้าป่าเข้าเขาอะไร
ผมมาขนาดนี้แล้วมึงไม่น่ารอดแล้วแหละ
กี่พัน
ไม่นะกูซิงอยู่นะ
นะ
เชื่อผมป่ะว่าถ้าเราปล่อยพี่บิวไว้เนี่ยแล้วเราออกแล้วเราหนีอ่ะพี่บิวออกไม่ได้
เออหาเราไม่เจอ
ทำไมออกไม่ได้
หายไปเลย
ขนาดอยู่บ้านแดงแค่มองขึ้นภูเขาก็เจอยังหาไม่เจอวิ่งไป airstrip ต้องหาเลยก็ไม่รู้
ใครออกกูยิงทิ้งอะ
ยิงไงวะ
เอาระเบิด เอาระเบิดระเบิดกำแพงบ้านแม่ง
อันนั้นมันรัดแล้วไอ้ห่า เฮ้ย เหมือนเจอบ้านละแป๊บนึงเช็คก่อน
ไหน
เออเจอแล้วเนี่ยบ้าน
ยัง มันเป็นเหมือนคอกสัตว์อะคอกบิว
พ่อเบลนี่หว่า
<laughs>
เลยไปอีก ใครร้องอีกวะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ เฮ้ยใครมาเดินตามตูดสาวเนี่ยไม่ดีนะ ยังซิงอยู่นะ
ย้ำจังเลยติงติงเนี่ยติงจริงเปล่า
จริงสิจะลงอ่างไหมล่ะ
อ่ะอืม
ไอ้เหี้ยดูคนอัดต้องมานั่งไม่ต้องมาอัดไปด้วยแล้วก็วิ่งหันหลังถ่ายภาพ
อ้าวก็เป็นคนนำทาง
ใช่ไหม
ที่มี
ครบปะเนี่ย
ฮะ
ขาดคนหนึ่งปะเนี่ย
บ้าจะมาคบอะไรกันตอนนี้มีตั้งสี่คน
เฮ้ยเดี๋ยวขาดปะเนี่ย
ขาดได้พอ
พี่พอหาย
มันค้างอ่ะ
อยู่ทางนี้
มาแล้ว
ขอคบ
อยู่ทางนี้มาเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอคบกันในป่าเลยเหรอ
ช้าตลอด
มา
มาเลยเนี่ยไม่มีใครว่ามึงหรอกมาเถอะ
<laughs>
เลิกปิดแล้ว
กระโดดทีบ เออ
โอ้เขาคู่ด้วย
นี่ไงถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ว่าจัดด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
จักมาตั้งไว้ไกลนะเนี่ย
ไม่เอาผมไม่ขึ้นผมไม่ขึ้น
ว่าจะไม่ถึงปราสาท จะไม่ถึงปราสาทเพราะงี้แหละ
นี่ขึ้นโจเลยนี่เห็นเปล่าเห็นเปล่า
มีเปด้วยอะบ้านจัดมีเป
โจเลย
ไป
เออ ไปละนั่งอยู่เนี่ยแหละ
แล้ววิ่งหนีพงเร็ว
เฮ้ยไม่เอาไม่ รอด้วย
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวใครยืนนิ่งเดี๋ยว จะรีบไปไหน
ตอนนี้เรา
พี่พอยังยืนนิ่งอยู่เลยไม่ทิ้งแล้วเหรอ
เราจะไปหาอะไรกันเนี่ยที่ไปกัน
หาปราสาทใหญ่
ต่อข้างไหนเนี่ยผมป่ามันแบบปิดตาหมดเลยอะ
นี่ไง เอายืนหันไปหันมาทำไม
นี่
อะไรแล้วบอกว่ากูหลงแค่นี้มึงยัง
ดูมันแซงไปเลยดูดิ
ใบไม้ปิดตามันอยู่มันบอก
เฮ้ยพอใจเย็น แม่ง โอ้จ้ำใหญ่แล้วเอา
ระวังมันยิงไอ้นี่มอเตอร์มัน
พอแม่งวาร์ป
เฮ้ยผมว่าพี่เบลอะเจ็บ
ไม่เจ็บอะไรเลย
เนี่ยเสียง เสียงมันมาจากสองคนเนี้ยกระเป๋าแดงกันเนี่ย
หิวน้ำแล้วเนี่ย
สองคนเนี้ยสักคนหนึ่งเนี่ย
หิวน้ำก่อน
มาจากกูนี่แหละ
กินน้ำก่อนนะ
ไอ้จัดเนี่ยแหละ มีตัวฮีโร่
แต่
<laughs> ลูกคุณหนู
กูไม่ออกเฉยๆ
คุณหนู
ออกออกเข้าใหม่แล้วตาย
ลูกคุณหนูมีอาการอะไรขึ้นไหมนะ
ไม่มีอ่ะ
จับที่ตัวร้อนไปเลย
ไป จะได้ไปถึงเมือง
ต้องหายามาให้คนนี้คนเดียวอะ
มดกัดหรือเปล่า
ถือปืนกันนะ เข้าเขต หมู่บ้านแล้ว
มันถือปืนสั้นแล้วกัน เผื่อยิงโดนเพื่อนจะได้ปะได้
อ่า นี่คนหรือยางเนี่ย
หรือว่าเราจะออกขวาไหมล่ะไม่ต้องเข้าเมืองหรืออยากเข้า
ของกินเหลือกันเยอะไหมล่ะพี่
ของที่
ของกินเหลือเยอะแต่น้ำเหลือไม่เยอะ
อืม
มันจะมีจุดเติมน้ำไหมอะ
มีป่ะมีปั๊มป่ะ
ต้องเปิดดูในดีบีพี่
ให้พงเปิดดูป่ะ
โอเค รอก่อน โอเค เรามาจากอ่า
ถ้าจะถึงเมือง
อ่ามีพี่มี
งั้นให้พงนำไป
โอเค เริ่ม
เอา
หาจุดเติมน้ำก่อน
จากก่อน
โอเค
ไปตามพงละ
ตามข้าพเจ้ามาเคลื่อนที่วิธีการโผถุยเหอะ
ระวังคอนแทคนะ
ไปขอน้ำจากชาวบ้านก่อน
ข้างหน้าก็จะเป็น ชื่อ หมู่บ้านโนเวอร์ลักนะฮะ ก็จะเป็นหมู่บ้านอะไรไม่รู้ซึ่งเราจะเข้าไปดูกันโอเค
เหนื่อยมากตอนนี้ตาลายหมดแล้ว
ง่วงแล้วนะ
บ้านหลังกะสีวิลเลจเนี่ย
นะ
หอบ
เราก็จะ
คนโคตรเยอะเลยในเซิร์ฟ
โอเคเราก็ต้องใช้การระวังมาก จะไม่รู้จะมีคนแปลกหน้ามาหาเราหรือเปล่า
มันคงไม่มาแถวนี้มั้ง
แปลกหน้าไม่ว่าอย่าหน้าแปลกแล้วกันตกใจ
<laughs>
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะพี่
ดูหน้าแก๊งพวกเราไม่น่ารอดแล้วเนี่ย
เหมือนพี่บิวอ่ะ
เอาไงต่อครับ
ไปได้ครับ
ไป
ผู้หญิงต้องอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้
ได้ยินเสียงซอมบี้นะ
ให้ผู้ชายรับหน้าไปเดี๋ยวผู้หญิงรับตีนเอง
ได้ยินเสียงซอมบี้นะระวัง เสียงเหมือนไอ้บิวเลย
นี่มีคนทำเสียงด้วย
เหมือนมาก
แล้วก็ เดี๋ยวต้องพักแยกไม่ออกอะไรของจริง
อันนี้เอเลี่ยน
เหี้ยแมวผี
<laughs>
เออเฮียถ้ามันมีแบบว่าหมาหรือซอมบี้ทำไงเนี่ย
เนาะ
สนุกเลยอร่อยเหาะ
กูวางเมาส์แล้วกูออกเลย
ขวามือวิ่งมาแล้วขวามือวิ่งมาแล้ว
จัดการให้
ผมหิวแล้วนะ
เสียงร้องเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเช็คโรงนาก่อนนะ
เข้าไปกินข้าวในโรงนาเปล่า
ไอเอ้ยในโรงนามีซอมบี้หนึ่งตัววิ่งทะลุไปแล้ววิ่งทะลุออกไปแล้วระวัง
อย่าเลย พี่
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ข้างหลัง
ไอ้เฮียมันตามใครเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้เฮ้ยข้างหลังพี่
เหี้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยใครโดนตี
ระวังระวังระวัง โอ้โห
โอ้โหยิงกันเยอะมาก
กูว่าเดี๋ยวโดนกันเองเนี่ย
คือพี่ไม่ได้กด scope เล็งไงตอนวิ่งหนีเนี่ย มันเลยยิงไม่โดน
ผมมายิงโดน
เพราะ
ผมมายิงโดนผมเห็น
แล้วทำไมมันต้องไล่เขาคนเดียวเลยวะ
เฮ้ย เนี่ยมีแก๊สกระป๋องแล้ว หา
เก็บไปดิเก็บไปก่อน
หาที่วางหน้าพี่บิวหน่อย
ข้างหน้าแก
จาร์ดออกมาทางออกมาจากกำแพง อันตราย ยืนกินข้าวตรงนั้นอีก
เดินไม่ได้
ในเกมนี้ก็แปลกนะมี หมวกไอ้นี่เยอะเลยแต่ไม่ยักก็เจอมอเตอร์ไซค์สักคัน
อะไรนะ
หมวกกันน็อกเพียบเลยแต่ไม่ยักก็เจอมอเตอร์ไซค์สักคัน
ที่นี่เขาให้ใส่หมวกกันน็อกออกจากบ้านด้วยไม่งั้นตำรวจจับ
เย้ข้างหน้าเรามีซุปเปอร์ด้วยนะฮะ
เฮ้ยนี่ตะเกียงอ่ะ เอาตะเกียงไปด้วยดีกว่า ตะเกียงไม่รู้ใส่กับอะไรอ่ะมันถือไปก่อน
ที่บนถนนหน้าซุปเปอร์มีซอมบี้หนึ่งคน
ลองจัดดิ
ว้ายไม่โดน
โดนพี่แต่ไม่ตาย
เช็ครอบๆด้วยนะ
สองนัด
มันนั่งพับเพียบไปแล้ว
ระวังนะพี่มีคนค่อนข้างเยอะ เพราะไอ้ตรงนี้มันใกล้ๆกับเมืองเมืองหนึ่งด้วยอะ
มึง
อยู่ใกล้ๆกับ ดับราโวคาอะไร
เดี๋ยวไป
จะปาโอเค
ชื่อมัน
ปั๊มน้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ
แถวๆนี้แหละพี่ เราจะไปเช็ค market กันก่อนแล้วกัน
frame rate ตก
ประตูมันเปิดนะพี่
เออประตูนี้เปิดอยู่แล้ว
ปะ อ๋อประตูนี้เปิดอยู่แล้วโอเค
ตู้เรืองนี้เปิดอยู่แล้ว
เข้าไปดูในซูเปอร์ถ้าไม่เจอของแล้วก็
ซอมบี้หนึ่งตัวระวัง
โอ้โห
อืม
เฮีย
แม่งโคตรเท่เลยอ่ะทำเหมือนในหนังอ่ะ
เออ
เออล้มตรงหน้าเลยอะ
เออ
เนี่ยเรามีผู้ไปหน่อยโชว์ขอโชว์หน่อยโชว์
สุด
ไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตโดนยิงแน่มันซุ่มอยู่ มีคนซ่อมอยู่ซ่อม
เดี๋ยวซ่อมอยู่
ทำไมกูเห็นพวกมึงมุดดินกันวะ
เออกูว่าเห็นนะ
เราเจอกระสุน7.62 20 นัดนะพี่
ๆผมเห็นพี่ชัดเนี่ยมุดดินละ
พี่พอเจอกระสุน7.62 20 นัด เอาไหม
เนี่ยขวดน้ำเนี่ย เขาเก็บเอง
เช็คข้างนอกให้หมดเลย รีบรีบรีบโด
ไอ้เหี้ยใครขโมยของกูไปวะ
7.62
ไอ้กล่องมาแก
ไม่มี ไม่มีใครขโมยหรอก
มี กูกำลังเก็บเลย แม่งฟับตัดหน้ากูไปเลย
พี่บิวอะเด็ก ไหนพง7.62
อยู่ตรงไอ้ชั้นวางสินค้าหน้า market อะพี่
เมื่อกี้ใครได้อาหารกล่องไป
เงียบกริบ
พี่บิวอ่ะ
กูยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
ไอ้เหี้ยพอแหละ
ไม่มี
ที่เป็นกล่องเหมือนคอนเฟลกอ่ะ
คอนเฟล
คอน
ตอน
ผมมีแต่อันเก่าอ่ะผมไม่เคยเก็บของพี่อะ
กูรู้ว่ามึงมีอยู่แล้วละพออัน แต่มันมีคนเอาของกูไปอัน
พงเงียบ
จองเลยด้วยนะ
อะไรผมไม่ได้เข้าไปข้างในเลยเกี่ยวอะไรกับผม
มายัง
สักคนหนึ่งเนี่ยแหละ
แป๊บนึงพี่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
หาปั๊มน้ำก่อน ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำอยู่ตรงกลางเมืองเลย
ปั๊มน้
อืม
บิวเนี่ยแหละเอาไป
ำเฮ้ยกูเห็นตัวใครยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ตัวผมเองอะ
อ๋อ
เอ้ยหรือว่านี่มันใช่นี่ปะเนี่ยหรือว่ามันอยู่คนละเมือง
เดี๋ยวพี่ดูให้ อันนี้อยู่ตรงนี้เนี่ย เมืองข้างล่างของGVO อ่ะ เมืองข้างล่างของเมือง GVO อ่ะ
GV
จีเวอร์
เมืองข้างล่างของเมือง GVO
Yeah baby
มันอันนี้พี่ดูในเปิดในแผนที่เอาเลยเหรอ
Yes
แล้วมันมีตัวเราขึ้นในแมปเลยเหรอ
Yeah baby
จริงดิ
Oh yeah
ไหนพี่ยังไม่ให้ผมดูหน่อยดิ
Yeah
ทิ้งมาเลย
เห็นตัวไอ้เบลควักอะไรกันไม่รู้
เสียงไอ้จัดแหละมันกำลังจะเสร็จ
เสียงพี่จ๊าดตัวพี่จ๊าดเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
ไม่เห็ นตัวไอ้เบลกำลังควักอะไรไม่รู้เนี่ยตลอด
ไหน ไหน ซอมบี้อยู่ไหน
เปล่าผมได้ยินเสียง
เอาแผนที่ไปยัง
เอาไปแล้วพี่ ดูแป๊บอ่ะแล้วมันจะขึ้นตรงไหนว่าเราอยู่อ๋อเอาให้มันขึ้นได้ไงวะตอนแรกมันไม่ขึ้น
กระจอกไง
เจ๋งว่ะ อ๋อ จะอ๋อ โอเคโอเครู้ละรู้ละ โอเคตามโลด
ลองไปหาที่ให้กูปิดหน่อยเร็ว
เดี๋ยวปิดตรงนี่ปราสาทด้วยกัน
นี่ตรงนี้
อันนี้ไปเอาน้ำก่อน